สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจของปุ้ยนะคะวันนี้นะคะปุ้ยพามาบุกที่โกดังอีกแล้วค่ะวันนี้มีลูกค้านะคะมาจากต่างจังหวัดแล้วก็หลายท่านเลยนะคะก็นัดหมายกันล่วงหน้านะคะเข้ามาดูรถตู้กับปุ้ยนะคะ ตอนนี้นะคะรถตู้นะคะปีสิบสี่ยังมีเหลืออยู่คันสองคันนะคะเผื่อลูกค้าสนใจนะคะสองคันสุดท้ายแล้วค่ะนะคะติดต่อปุ้ยมาได้เลยนะสำหรับรถตู้ปี สองพันสิบสี่ นะคะเกียร์ธรรมดานะคะคอมพิวเตอร์เครื่อง สามพัน แต่สำหรับล็อตปี สองพันสิบห้า เข้ามาใหม่เยอะเลยค่ะล็อตใหญ่เลยนะคะแล้วก็ไม่น้อยๆค่ะเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น กว่านะคะแล้วก็แสนต้นๆนะคะเข้ามาหลายคันเลยนะคะสภาพสวยๆหน้าเดิมน็อตไม่ขยับนะคะแล้วก็สีสันรอบคันต้องมาเลือกกันเอาเองนะคะก็มีริ้วรอยตามสภาพถ้าใครตาถึงก็มาดูก็จะมีบางคันนะคะมาเลือกก่อนนะคะ ก็ได้รถดีๆไปก่อนนะคะบางคันไม่มีริ้วรอยใดๆเลยนะคะอยู่ที่โกดังตรงนี้นะคะก็มาเลือกชมกันได้เลย ทีนี้ในวันนี้นะคะ เอ่อเราไม่เกริ่นอะไรกันเยอะแยะแล้ว วันนี้ปุ้ยจะถ่ายรูปรถให้ดูเป็นตัวอย่าง ในแต่ละทะเบียนนะคะ เก็บในแต่ละทะเบียนให้ลูกค้าดูดีกว่าเผื่อใครสนใจคันไหนนะ ปุ้ยอยากจะบอกว่า เราแคปหน้าจอคันที่สนใจ นะคะ แล้วก็เข้ามาคุยกับปุ้ยได้ส่วนตัวนะคะสำหรับลูกค้าเพื่อนฝูง หรือลูกค้าท่านใหม่ๆนะคะที่เริ่มรู้จักกันตรงนี้นะคะ สนใจคันไหนนะคะ อยากดูรายการยังไงนะคะรบกวน แอดไลน์นะคะปุ้ยจะใส่ลิงก์ไลน์เอาไว้ให้นะคะทางด้านใต้คอมเมนต์นะคะสามารถทักไลน์นะคะเข้ามาคุยกันโดยส่วนตัวกับปุ้ยได้เลยนะคะแล้วปุ้ยจะส่งรายการให้โดยส่วนตัวนะคะแล้วก็ราคาจากหน้าตารางตรงนั้นเรายังสามารถต่อรองกันได้อีกนะคะจากหน้าตารางตรงนั้นนะคะ อ้าวโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากมายเดี๋ยวปุ้ยให้ชมรถตู้ในแต่ละรุ่นเลยแล้วกันนะ อ่ะขออนุญาตกลับกล้องนะคะ สนใจทะเบียนไหนนะ คันนี้นะคะใช้ในงานราชการ นะคะสนใจชอบทะเบียนนี้ชอบทะเบียนไหนแคปหน้าจอมาคุยกันฮอนกฮูกลอลิงนี่เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะฮศเนี่ยก็จะเป็นปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ฮถอะไรพวกนี้ค่ะก็จะปีสูงขึ้นไปนะคะรายละเอียดตามปีเนี่ยนะคะเดี๋ยวปุ้ยจะส่งให้ ในไลน์ส่วนตัวนะคะทักแชทกันเข้ามาสนใจคันไหนแคปหน้าจอกันเอาไว้นะคะอยากดูคันไหนอยากดูสภาพคร่าวๆว่าเป็นยังไงนะคะลองดูเบื้องต้นตรงนี้ให้ก่อนนะคะเก็บบรรยากาศ หน้างานตรงนี้ให้ดู นะคะแคปหน้าจอไว้เลยแล้วเรามาคุยกันนะคะว่าสนใจคันนี้นะชอบคันนี้นะคะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ให้ปุ้ยส่งราคาให้นะคะก็ทักทายมาได้เลย นะคะ ก็จะมีรถประมาณนี้ขายไปเยอะแล้ว นะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูรถตู้แล้วกันด้านหลังก็เป็นรถกระบะแบบนี้ ตู้หลังคา อ่าตู้ทึบนะคะมีราคา สามแสน กว่าบาทนะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะตู้ทึบเปิดได้สองด้านนะคะ คันที่จองแล้วลูกค้าปูเองสองคันนี้นะคะ อ่าเป็นแค่ตัวอย่างบางส่วน แค่เศษหนึ่งส่วน สี่ ของรถที่ มีในในที่มีนำมาจอดโชว์นะตอนนี้นะคะ ล็อตมาใหม่อันนี้คือล็อตเดิมนะคะเรามีแค่ล็อตมาใหม่มาโชว์เป็นตัวอย่างแค่คันสองคันเท่านั้นส่วนล็อตที่ มาใหม่จะอยู่อีกโกดังหนึ่งสนใจก็จะทักทายนัดหมายมาเดี๋ยวปุ้ยพาไปชมล็อตใหม่ ไม้น้อยๆสวยๆหน้าเดิมน็อตไม่ขยับทั้งนั้นเลยนะคะ โอเคสนใจคันไหนก็ทักทายกันมานะคะ อ้าว เอ่อถ้าสมมติว่าลูกค้าโทรเข้ามานะคะหรือไลน์เข้ามาอะไรเงี้ยปุ้ยอาจจะยังไม่ได้ตอบในทันท่วงทีอะไรเงี้ยบางทีอาจจะติดลูกค้าอยู่หน้างานตรงนี้นะคะรบกวนนะคะฝากข้อความเอาไว้นะคะหรือถ้าด่วนนะคะสามารถโทรหาปุ้ยได้โดยตรงได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าบางทียังไม่ได้รับสายโดยทันท่วงทีอย่างเงี้ยก็อาจจะกำลังติดสายลูกค้าท่านอื่นอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงปุ้ยจะรีบติดต่อกลับโดยด่วนนะคะ และปุ้ยจะมาตอบลูกค้านะคะตอบเพจตอนกลางคืนนะคะยังไงก็พิมพ์ข้อความทิ้งเอาไว้แล้วก็นัดหมายกันล่วงหน้าก่อนเข้ามาที่โกดังนะคะ เพราะตรงบริเวณโกดังตรงนี้นะคะจะเป็นโกดังภายในของบริษัทนะคะถ้าไม่ได้มีการนัดหมายเซลล์เข้ามานะคะไม่สามารถเข้ามาได้นะคะต้องมีปุ้ยเข้ามาด้วยเนาะ ยังไงก็สนใจรถตู้ก็ให้ปุ้ยดูแลแล้วกันนะคะ หรือจะเป็นรถกระบะรถเก๋ง รถ เอส ยู วี ก็มีนะคะ ทักทายมาได้ค่ะของเราก็จะเน้นขายสดนะคะ แต่ไฟแนนซ์ก็จัดให้ด้วยนะคะราคาหน้าร้านก็ ขึ้นอยู่กับราคาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการขายว่าขายสดหรือขายจัดไฟแนนซ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ปริมาณในการซื้อว่าลูกค้าซื้อจำนวนกี่คันนะคะบริษัทเราขายส่งด้วยนะคะไม่ใช่ว่าขายปลีกอย่างเดียวอย่างนี้นะคะเราขายทั้งขายปลีกและขายส่ง นะคะพี่ๆน้องๆอาเฮียอาซอ กิจการนะคะส่วนตัวซื้อในนามนิติบุคคลสามารถถอดแวตได้นะคะ เต็นท์นะคะ ที่จดแวตนะคะสามารถนำไปถอดแวตได้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าซื้อใช้คันเดียวก็มาค่ะปุ้ยอยากขายปุ้ยขายให้ได้นะคะไม่ว่าจะซื้อสดหรือจะจัดไฟแนนซ์นะคะเรามีแบงค์นะคะ อรองรับนะคะไม่ว่าแบงค์ใหญ่ๆเนี่ยแหละค่ะตามธนาคารทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ ดอกเบี้ยตามจริงตามแบงค์กำหนดเลยนะคะ ก็บริการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะสามารถโทรสอบถามรายละเอียดปุ้ยได้เลยนะคะราคาก็เดี๋ยวมาคุยกันค่ะชอบคันไหนเข้ามาเลือกรถนะคะระบุทะเบียนมาเลยแล้วเรามาคุยกันในส่วนของเรื่องราคานะคะ โอเค มาทักทายกันหอมปากหอมคอเท่านี้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปดูแลลูกค้านะคะที่เข้ามาดูรถทางด้านหลังก่อนนะคะไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นึกถึงรถนึกถึงปุ้ยมีครบจบทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้ เอส ยู วี นะคะ ทักทายสอบถามกันมาได้เลยค่ะ